คุณนัทส่งมาพอดีเลย สิ่งนี้สวยไหม
โดนใจเลย น่ารัก
มาตามคุ้ม
ไม่มีเสียงอ่ะเสียดายอ่ะ
ผมได้เสียแล้วจัดให้
อืม เอ๊ะ เอ๊ะทำไมมันเห็นแบบนี้อ่ะ อ๋อ
เห็นอะไรเห็นยัง
เห็นแล้ว
บอกเลยว่าเดี๋ยวก็รู้ ดอนมันเจอบอทหรือว่าคนเล่น
เราจะเป็นกำลังใจให้ห่างๆนะครับทุกคน นั่งกินข้าวชิวๆ <laughs> ตอนแรกมี4คนหรือเปล่าอ่ะ เฮ้ยพี่มาร์คเงียบเลย กำลังจริงจัง ใช่ไหม เกิด
ได้ยินพี่พูดไหมเนี่ย
อ๋อได้ยินละ
เฮ้ยเพื่อนเก็บแล้วเพื่อนเอาดีพีเก็บแล้วเว้ย